ระเบิดนิวเคลียร์ถูกโยนออกจากเครื่องบินอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็แผ่ปีกกลางอากาศ หมุนวนแล้วตกลงสู่ป่า สัตว์ต่างๆ ถูกเมฆเห็ดยักย้ายทำลายทันที ตามด้วยระเบิดนิวเคลียร์ที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ป่าดิบชื้นเงียบสงบ ทันใดนั้นก็เกิดไฟลุกไหม้ ในขณะที่นักบินกำลังมีความสุข ต้นไม้ใหญ่ลอยเข้ามาจากระยะไกล พุ่งตรงผ่านเฮลิคอปเตอร์ ผู้คนในเครื่องบินด้านหลัง มองด้วยความตกตะลึง ทันทีที่พวกเขาหันกลับ มือยักษ์ย้ายปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ผู้รอดชีวิตในทีมบิน ในขณะนี้พวกเขาเห็นใบหน้าขนาดใหญ่ ช้าๆ คิงคองยักษ์ปรากฏต่อหน้าต่อตา ผู้คนในเครื่องบินอื่นๆ ก็อึ้งไปเช่นกัน นี่คือสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะมันใหญ่มาก สูงกว่าภูเขา เฮลิคอปเตอร์ตรงหน้ามันเหมือนของเล่น ในขณะนี้มันกำลังมองผู้บุกรุกด้วยความโกรธ แต่คำเตือนที่รุนแรงยังไม่ทันได้ออกมา ถูกโจมตีด้วยปืนกล ฉันไม่เคยต้องการทำร้ายใคร แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับเกินไป คิงคองโกรธ ชกอย่างแรงทำให้เครื่องบินตก มีคนต้องการลงไปช่วยทหารที่บาดเจ็บ ผลก็คือถูกคิงคองเหียบตาย ในขณะนี้นักบินคนอื่นๆ ได้เรียนรู้บทเรียนแล้ว เริ่มต้นโหมดการโจมตีจากระยะไกล คิงคองรู้แค่เดินยาวเพื่อไล่ตาม เมื่อไล่ตามเครื่องบินลำหนึ่ง มันกระโดดข้ามไปอีก เครื่องบินสองลำถูกบดบังสายตา จู่ๆก็ชนกัน ทหารวิ่งหนีลงสู่พื้นดิน กลับถูกคิงคองฟาดจนปลิวออกไป ชนเข้ากับกระจกหน้าของเครื่องบินโดยตรง จากนั้นก็ชนเข้ากับใบพัด เครื่องบินสูญเสียการควบคุม มีควันพุ่งออกมาและตกลง พันเอกเพิ่งปีนออกมา เครื่องบินถูกคิงคองจับไปแล้ว และถูกขว้างไปยังเครื่องบินลำอื่น คนข้างในร้องเรียกแม่อย่างสิ้นหวัง ตามเครื่องบินที่พุ่งลงสู่พื้นดิน ในขณะนี้คิงคองกระโดดสูงขึ้นอีกสองหมัดที่ทรงพลังทำลายเครื่องบินลำหนึ่ง จากนั้นยื่นมือไปจับเครื่องบินอีกลำที่พยายามหนี ยกขึ้นและฟาดใส่เครื่องบินด้านหลัง ยังมีเครื่องบินอีกลำ ถูกมันบิดจนเหมือนขนมปัง ทีมบินนำโดยพันเอก ก็ถูกคิงคองเอาชนะไปหมด เผชิญหน้ากับคิงคองที่ทรงพลัง เขาจ้องตาด้วยความโกรธ สาบานว่าจะฆ่าคิงคอง แก้แค้นให้กับทหารที่เสียชีวิต คิงคองก็ไม่รู้สึกกลัวเลย ดินแดนของเราต้องเป็นของเรา ผู้ที่เข้ามารุกรานเราจะต้องถูกฆ่า ที่แท้เกาะที่คิงคองอยู่ชื่อว่าเกาะหัวกะโหลก ถูกดาวเทียมของอเมริกาจับภาพได้โดยบังเอิญ นักวิทยาศาสตร์หลังจากการวิเคราะห์ คิดว่านี่อาจเป็นทางเข้าสู่ความเจริญของอารยธรรมใต้ดิน ดังนั้นจึงรวมตัวนักวิทยาศาสตร์ และส่งกองทัพไปคุ้มกันเรือรบ ไปยังพื้นที่นอกเกาะหัวกะโหลก แต่เกาะกลับเต็มไปด้วยหมอก ถูกล้อมรอบด้วยพายุเสมอ เรือรบไม่สามารถเข้าไปได้ ทุกคนสามารถขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้เท่านั้น ผ่านพื้นที่พายุที่อันตราย ไปยังเกาะที่สวยงาม ก่อนที่จะออกเดินทาง พวกเขานัดหมายกับคนบนเรือรบ 3 วันหลังจากนั้นจะส่งเครื่องบินไปรับพวกเขาที่ทางเหนือของเกาะหัวกะโหลก เมื่อถึงที่นักวิทยาศาสตร์ขอให้พันเอกทิ้งระเบิด เขาต้องการวัดสภาพชั้นดิน แต่ไม่คาดคิดการระเบิดที่รุนแรง กลับนำไปสู่การปรากฏตัวของคิงคองที่สูงเหมือนภูเขา หลังจากการต่อสู้ ผู้คนบนเฮลิคอปเตอร์เสียชีวิตและบาดเจ็บนับไม่ถ้วน ในที่สุดพันเอกและทหารบางส่วนก็รอดชีวิตจัดตั้งทีมขึ้นมา ออกไปค้นหาอาวุธในเครื่องบินที่ตกแก้แค้นให้คิงคอง เพื่อพี่น้องที่เสียชีวิต แต่ก่อนหน้านั้น พวกเขาต้องหาตำรวจที่หายไปก่อน อีกทีมหนึ่ง เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่นำโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เตรียมตัวไปยังจุดนัดหมายทางเหนือหลังจาก 3 วัน พยายามหนีออกจากเกาะหัวกะโหลกที่น่ากลัวนี้ เมื่อพวกเขามาถึงริมแม่น้ำทันใดนั้นก็เจอกับควายยักษ์ย้าย มองควายที่ค่อยๆเข้ามาใกล้ ทหารยกปืนกลขึ้น หน่วยปฏิบัติการพิเศษเห็นว่าควายไม่มีเจตนาร้าย จึงลดปืนกลของทหารลง ควายตัวใหญ่ไม่ถูกโจมตีจริงๆ จึงหันหลังกลับไป ทุกคนรู้สึกโล่งใจ หลังจากนั้นพวกเขามาถึงสถานที่แปลกประหลาด เหมือนกับโครงสร้างโบราณของมนุษย์ นักข่าวหญิงต้องการถ่ายภาพสัญลักษณ์แปลกๆเหล่านี้ ไม่นานพวกเขาก็ถูกชนเผ่าที่ซ่อนตัวล้อมรอบ ทันทีที่ทั้งสองฝ่ายเตรียมตัวจะต่อสู้ ก็มีคนสมัยใหม่วิ่งออกมาจากด้านหลังชนเผ่า ที่แท้ 28 ปีที่แล้ว เขาตกเครื่องบินและตกลงมาที่นี่ เคยพยายามกลับไป 8 ครั้งแต่ล้มเหลวทุกครั้ง หลังจากนั้นทุกคนตามเขาไปยังที่อยู่ของชนเผ่า นักบินเก่าพูดกับทุกคนการป้องกันของชาวพื้นเมืองไม่ได้เพื่อสู้กับคิงคอง แต่เพื่อป้องกันสัตว์ประหลาด จริง ๆ แล้ว คิงคองเป็นเทพผู้พิทักษ์ของเกาะหัวกะโหลก และยังเป็นเทพของชาวพื้นเมือง ถ้าไม่มีคิงคอง สัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดได้ครอบครองเกาะหัวกะโหลกมานานแล้ว และคิงคองก็โกรธ เพราะระเบิดที่ถูกทิ้งจากเครื่องบิน ได้ปลุกสัตว์ประหลาดเลื้อยคลานมากมายจากใต้ดิน คิงคองสามารถจัดการกับสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กได้ แต่ถ้าสัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดหลุดออกมา คิงคองก็ไม่สามารถจัดการได้ มันเคยฆ่าครอบครัวของคิงคองทั้งหมด คิงคองเป็นสมาชิกคนสุดท้ายในครอบครัว มันยังเด็กและกำลังเติบโตต่อไป ถ้าคิงคองตาย ทุกคนบนเกาะจะถูกสัตว์เลื้อยคลานยักษ์กิน หลังจากนั้นนักข่าวหญิงก็ถูกเสียงหนึ่งดึงดูด เธอออกจากกำแพงป้องกัน ทันใดนั้นก็เห็นควายถูกเฮลิคอปเตอร์ทับอยู่และร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าสงสาร คิงคองตัวใหญ่เดินออกมาจากแม่น้ำอย่างช้าๆ ผู้พันรู้สึกตกใจอย่างมาก จริง ๆ แล้วคิงคองไม่ได้มองเห็นเขา มนุษย์ดูเล็กจิ๋วเมื่ออยู่ต่อหน้าคิงคอง มันนั่งยองๆลงที่แม่น้ำ ตรวจสอบบาดแผลที่แขน นั่นคือบาดแผลที่ถูกใบพัดเครื่องบินเฉี่ยว ในขณะที่ต่อสู้กับเครื่องบินของมนุษย์ที่ฝ่ามือก็มีแต่บาดแผล อย่ามองแค่ร่างกายที่ใหญ่โตของมัน แม้จะบาดเจ็บก็ยังรู้สึกเจ็บปวด จากนั้นมันก็ใช้มือใหญ่ตักน้ำจากแม่น้ำ ดื่มน้ำทีละคำใหญ่ๆ ทันใดนั้นมันรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง มันยื่นมือออกไปในแม่น้ำเพื่อจับ แล้วใช้แรงดึงอย่างแรง ปลาหมึกยักษ์ย้ายตัวหนึ่งปรากฏขึ้น มันรีบพันตัวรอบคิงคอง คิงคองพยายามหลุดพ้นจากการถูกพัน มันเหยียบลงไปที่หัวของปลาหมึกอย่างแรง จากนั้นมันก็ขย้ำตัดหนวดของปลาหมึกแล้วเริ่มกิน สำหรับมันแล้ว นี่แน่นอนคืออาหารอร่อย ขณะเดินมันยังไม่ลืมที่จะพาปลาหมึกติดตัวไป สิ่งนี้ทำให้ผู้พันตกใจจนปากอ้าค้าง แต่หลังจากนั้นเขาก็โชคร้ายไม่เหมือนกัน เพราะเขาเจอกับสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว สัตว์ประหลาดนั้นไม่กลัวกระสุนของเขาเลย ในขณะที่ผู้พันกำลังจะถูกกิน มันหยุดอีกครั้ง แล้วหันหลังเดินจากไป ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีผู้พัน มีสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวกว่าปรากฏขึ้น เขาถูกฆ่าตายทันที ทีมกำลังค้นหาผู้พัน ก็ถูกสัตว์ประหลาดน่ากลัวโจมตี พวกเขากำลังเดินอยู่ในป่าไผ่ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังจากด้านหลัง ทหารคนหนึ่งถูกไม้ไผ่แทงทะลุร่าง ทุกคนต่างตกตะลึงทันที เงยหน้าขึ้นมอง เหนือหัวของพวกเขาคือแมงมุมยักษ์ ไม้ไผ่นั้นเป็นเพียงขาของแมงมุม ในขณะนี้ขาของแมงมุมเริ่มโจมตีทุกคอนอ ทหารตอบโต้ทันที ทหารคนหนึ่งถูกใยแมงมุมพันแน่น จากนั้นก็ถูกดึงขึ้น พอดีบังเส้นทางการยิงของทหารคนอื่น คนที่อยู่ด้านล่างสามารถตัดขายาวของแมงมุมได้ก่อน คนที่ถูกดึงขึ้นก็หยิบมีดเล็กออกมา รีบตัดใยที่พันอยู่บนร่าง แมงมุมตัวใหญ่ได้รับผลกระทบจากการถูกตัดขาอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวช้าลง ยังช่วยให้ทหารหลบหนีได้ ไม่มีอะไรขวางทางอีกต่อไป ทหารยังคงโจมตีแมงมุม เร็วๆนี้ท้องของแมงมุมถูกยิงแตก สุดท้ายมันตายอย่างน่าสังสวยใต้กระบอกปืนของทหาร หลังจากที่ฆ่าแมงมุมตัวใหญ่ ทุกคนยังคงค้นหานายสิบระหว่างทางพวกเขาเจอสัตว์ประหลาดที่เป็นนก พันเอกยิงหนึ่งนัด แต่ไม่คาดคิดว่าจากต้นไม้จะมีนกนับพันบินออกมา โชคดีที่สัตว์ประหลาดไม่พบเห็นคนตัวเล็กเหล่านี้ อีกด้านคือทีมวิทยาศาสตร์ กล่าวคำอำลากับชาวพื้นเมือง ขึ้นเรือเล็กที่สร้างโดยอดีตทหารอากาศ เตรียมไปยังจุดรวมพลทางตอนเหนือของเกาะ ระหว่างทางทหารติดต่อกับพันเอก เห็นสัญญาณจากฝ่ายตรงข้าม ทุกคนบนเรือมีความสุขมาก ทันใดนั้นมีนกประหลาดบินเข้ามา จับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งไป ไม่นานก็มีนกอีกตัวบินเข้ามา ร่วมมือกันดึงเขาขึ้นไปบนฟ้า คนด้านล่างยังไม่ทันได้ยิง นักวิทยาศาสตร์ถูกฝูงนกฉีกเป็นชิ้นๆ เหตุการณ์นี้ทำให้บรรยากาศของทุกคนหนักอึ้งขึ้น ไม่นานสองทีมก็รวมตัวกัน ทุกคนต้องการออกจากที่นี่ แต่พันเอกยังคงยืนยันที่จะค้นหานายสิบที่หายไป หลังจากการถกเถียงกันสักพัก ทุกคนตกลงที่จะออกค้นหา แต่ต้องกลับมาก่อนที่มันจะมืด จากนั้นทุกคนไปยังสถานที่ฝังศพของคิงคอง ทหารคนหนึ่งเผลอโยนหัวระเบิดลงพื้น ไม่ระวังเผาก๊าซพิษบนพื้นผิว เสียงระเบิดดึงดูดสัตว์ตัวลาดคาบราลารัส ทุกคนรีบหลบหลังโครงกระดูกของคิงคอง จิ้งจกตัวนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอาหาร เริ่มอาเจียนอย่างรุนแรง และอาเจียนออกมาเป็นหัวคอนอ พร้อมกับบัตรประจำตัวทหาร ตอนนี้ทุกคนรู้แล้ว พันเอกแจ็คเสียชีวิตไปนานแล้ว หลังจากที่สัตว์ประหลาดออกไป ทุกคนก็แค่วิ่งออกไป แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจิ้งจกประหลาดตัวนั้นยังไม่ไป แต่มันกำลังซ่อนอยู่ในความมืด อาศัยจังหวะที่ทุกคนไม่ทันระวัง กลืนกินนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ทุกคนตอบสนอง โจมตีจิ้งจกประหลาด แต่เมื่อทหารติดตั้งปืนกล จิ้งจกตัวนั้นกลับหนีไป ซ่อนอยู่ในความมืดและโจมตีอย่างไม่คาดคิด การปรากฏตัวครั้งถัดไป ทหารที่ถือปืนกลยังไม่ทันได้ยิงกระสุนเลย ก็ถูกมันผลักออกไป ในขณะเดียวกันมันก็แลบลิ้นออกมา เมื่อมันเก็บลิ้นกลับก็กลืนทหารเข้าไปในปาก มันยังไม่พอใจ มันยังไล่ตามนักข่าวหญิง นักข่าวหญิงรีบหนีเข้าไปในโครงกระดูกของคิงคอง เงยหน้าขึ้นมอง ปากใหญ่ของจิ้งจกได้โจมตีเข้ามา ในขณะนี้ทหารคนหนึ่งที่ถือปืนฉีดไฟมาถึง ไฟขนาดใหญ่ยึดจิ้งจกไว้ นักข่าวหญิงในที่สุดก็หลุดออกมา แต่ในวินาทีถัดไป ทหารที่ถือปืนไฟถูกสัตว์เลื้อยคลานผลักออกไป ปืนพ่นไฟในมือเขากลับจุดไฟให้กับก๊าซพิษทหารข้างๆถูกผลักออกไป ระเบิดพิษในกระเป๋าของเขาตกลงไปในกองไฟ ในวินาทีถัดไประเบิดระเบิดออก ควันสีเขียวทำให้ฝูงนกบินออกมา พวกมันโจมตีทหาร ในขณะนี้ทหารหน่วยพิเศษได้รับวิทยุจากอดีตนักบิน เก็บหน้ากากกันพิษจากพื้น ขณะเดียวกันก็ฟันสัตว์ร้าย พร้อมกับเดินหน้า เขาต้องไปช่วยเพื่อนของเขา ในขณะเดียวกันทุกคนล้อมรอบสัตว์เลื้อยคลานที่บ้าคลั่งโจมตี ไม่คาดคิดว่าจะล่อสัตว์เลื้อยคลานไปยังที่ของทหารหน่วยพิเศษ ในช่วงวิกฤต นักข่าวหญิงจุดไฟ โยนลงไปในหนองน้ำข้างหน้า สัตว์เลื้อยคลานเดินผ่าน ถูกระเบิดที่ไม่คาดคิดโจมตี ถูกระเบิดจนตาย ในขณะนี้ทุกคนต้องการรีบออกจากเกาะหัวกะโหลก แต่พันเอกไม่เห็นด้วย เขาต้องการแก้แค้นให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เสียชีวิตฆ่าคิงคองที่แข็งแกร่งที่สุดที่นี่ ไม่มีใครเปลี่ยนใจเขาได้ ทุกคนสามารถแบ่งกลุ่มอีกครั้ง ทหารหน่วยพิเศษนำทีมเล็กที่เคยมาก่อน กลับไปที่เรือและรอเมื่อฟ้าสว่างแล้วต้องออกเดินทางทันที พันเอกนำทหารมาด้วย ค้นหาเครื่องบินที่ตกซึ่งบรรทุกอาวุธ พวกเขาเทน้ำมันลงในแม่น้ำ จุดไฟใหญ่ เตรียมการล่อคิงคองเข้าสู่กับดัก